เย้ <laughs> พอกันทีกับการเป็นคนดี เป็นคนดีแล้วเธอไม่สนใจ ชอบผู้ชายเลวๆนักใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ เอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้เราจะมาทำความเลวกันนะครับ ในเกมเกมนี้ Break In Simulator Map นี้อ้างอิงมาจากเกม Break In นะครับ ภาคแรกเป็นภาคที่เรานั้นเป็นเด็กน้อย แล้วจะต้องปกป้องบ้านนะครับ แต่ว่าเกมเกมนี้เพิ่ม option ใหม่เข้ามา โดยที่เรานั้นสามารถแหกเข้าไปในบ้านได้ด้วย ง่ายๆ คือมึงเล่นเป็นคนร้ายนั่นแหละ ทีม robber โอ้โห โอ้ได้เวลาปล้นเด็กแล้วเฮ้ย สุดชัวร์จริงๆเลยว่ะ ดูอาวุธเริ่มต้น เป็นไงล่ะชะแลงกู <gasps> นั่นมัน
Hello.
เด็กน้อยนี่นะ มานี่ ไม่กูทุบหัวซะดีๆโดนทุบยังโหดเหี้ยมมันนี่ก็จะไปไหนเจ้าเด็กน้อยมาให้ฉันฆ่าซะดีๆผู้หญิงชอบผู้ชาย bad bad <laughs> ในผมขอดูหน่อยนะครับ การอัปเกรดของผมผมสามารถซื้อ hook ได้เว้ย ซื้อ hook ไปทำเพื่ออะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ถ้าผมซื้อ hook วู้ฮู้ ยีบี ชิบหายละขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ้าเด็กหน่อยมึงเจอกูโอ้วางกับดักเต็มไปหมดเลยโว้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 แกทำอะไรหยุดวางกับดักนะจ๊ะโดนกูทุบหัวจนตายฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยฮ่าฮ่าเอาละได้เวลาปล้นแล้วอืมขโมยของก่อนผมสามารถจุของได้สูงสุดห้าชิ้นนะครับตายตายแกโอ้ไม่นะพระเจ้าขโมยลูกฟุตบอลยางลาก่อนโอ้กูเกือบตายเร็วเร็วเอารถมาเร็วเนี่ยเห็นไหมคนนี้แม่งแบกทีวีออกมา <laughs> ขโมยของเด็กหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเขามาเอาคืนเขามาเอาคืน ไม่ให้ทีวีแกหรอกอ้อไม่เห็นไหมเนี่ยกูต้องขโมยของใหม่หมดเลยอะ หมายความว่าไง เอาละเราเนียนๆกันคุณผู้ชมครับขโมยของเอ้ยขโมยตุ๊กตา เฮ้ ขโมยรูปปั้นยายายาแกมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นหนุ่มน้อย อืมขโมยลูกฟุตบอลก่อนลาก่อนเจ้าหนุ่มน้อยฮ่าฮ่าของแกกลายเป็นของฉันแล้วลดมาสักทีนึงเถอะกูว่ามึงล่ะแล้วอย่างงี้กูจะได้เงินได้ยังไงเนี่ยดูดิดูเจ้าหมอนี่ขโมยทั้งโซฟานะครับขโมยทั้งทีวีแล้วยังไม่มีรถมาเลยแบบนี้มันหมายความว่าไงวะกูจะอัปเกรดอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ปืนแม่ง สองพันห้าร้อย กูจะไปหาเงินจากไหนเนี่ย นี่มัน Scary Larry นั่นแหละ Scary Larry โอไม่นะ
What the dog doing?
ถือว่าเป็นผู้นำที่กากมากนะครับ ผมให้สองเต็มสิบกับ Scary Larry ขโมยกล้วยฮ่าเจ้าเด็กน้อย แกจะต้องอดตาย เป็นไงล่ะ เจอกูขโมยซีเรียลไอเวนเออผมคิดว่าชาตินี้รถคงไม่มาแล้วนะครับ ผมรอตรงนี้มานานมาก และผมยังไม่เห็นรถสักคันหนึ่ง กูไปเปลี่ยนห้องเล่นดีกว่าไหม โอ้พระเจ้า นี่ไงห้องนี้มีรถ เอาล่ะ เดี๋ยวมึงโดนกู เดี๋ยวมึงโดนกูปล้น อืม ผมจะทำการถล่มหน้าต่างเข้าไปดีกว่า ไอเด็กน้อยมึงเจอกู โอ้โห อย่างหนาเลยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว แป๊บหนึ่ง ต้องใช้การอัปเกรด เฮ้อ วู้ฮู้ว้าวเอาละเอ้ยเอ้ย ใครยิง หยุดยิงเดี๋ยวนี้นะ อืม ขโมยโน้ตบุ๊ก อืม ขโมย ขโมยเอ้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 ยมันมีปืน มันมีปืนอืมกูหนีก่อน เด็กในห้องนี้เนี่ยมันโหดร้ายจริงๆเลย เอาละขโมยของได้อีกสามอย่าง โอ้โอ้ดูเงินพวกนี้สิ โคตรน้อยเลยนี่หว่า คราวนี้แหละ กูจะเอาให้หมดตัวเลยเจ้าพวกเด็กน้อยไอ้พวกเด็กน้อยนี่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 ด้านหลังที่แกนั้นไม่ได้ป้องกัน เฮ้ย ขโมย อ้าอ้าโดนไล่ยิงแป๊บหนึ่งขโมยมันอ้ออ้าอ้าอู้โอ้โหเจ้าหมอนี่มันไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอยากได้บ้างอะไปขโมยมาจากไหนวะไอเด็กเวรพวกนี้มันเก็บเงินไว้ที่ไหน อืม กูไม่รู้ล่ะกูขโมยทีวีไปก่อนไอเด็กพวกนี้บ้านแกมีแต่ของมีค่าใช่ไหมอืมโอ้ยโดนไล่ทุบแล้วขอโทษครับเฮ้ยมันปิดปากทางเอาไว้อืมอืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนีก่อนเด็กแม่งหวงของมากเลยแต่เสียใจด้วยนะเด็กน้อย เป็นยังไงล่ะ ของของเธอโดนเอาไปขายในตลาดมืดหมดแล้วมานี่มาให้กูตีหน่อย ฟัดหน้ากัน แป๊บนึงคุณผู้ชมกูไม่ไหวละเดี๋ยวมึงเจอกู Heat Seeking อาร์ พี จี ไอ้น้อยมึงเจอกู เอาละได้เวลายิงถล่มบ้าน ว้าวบ้านแกโดนเจาะแล้วเอาละ ยิงเด็กก่อนเรียบร้อยกูถล่มบ้านหุยได้เงินเยอะมากคุณผู้ชมแต่ข้อเสียนะครับมันรอ reload นานมากแล้วไอเด็กคนนี้มันมันมีแบบปืน minigun เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยเป็นไงล่ะมึงมึงโดน spawn kill แล้วเจ้าพวกเด็กน้อย <laughs> บ้านมีรู ชอบไหมบ้านมีรูนี่ไงล่ะบ้านมีรู ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าของที่บ้านแกโดนยกเขาแล้วฮ่าฮ่าอืมถล่มแบบเปิดทาง <laughs> เฮ้ยมันขี้โกงไปเปล่าวะ ผมว่ามันอาจจะขี้โกงไปเล็กน้อยนะครับแต่ผมไม่แคร์คุณผู้ชมครับ เฮ้ยกับดักเต็มไปหมดเลยอ้าว ไม่นะทำลายทิ้งซะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้มันมีวอล no ทำไมกูตายนั่นกับดักโอ้โหกับดักหนูเต็มตีนกูเลยวู้ฮู้ โอเค และเราใช้ปืน อาร์ พี จี ทำลาย ได้ไหมไม่ได้ ยิงกำแพงอะ ไม่ได้ว่ะ
No.
ห้องตรงนี้อึดมากเฮ้ยนี่ไงหลอยหลังคู่ไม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 ่โอเคโอเค อย่างนี้ผมรู้ละตรงห้องตรงนี้เป็นห้องเก็บเงินอ๋อ เคล็ดลับความสำเร็จ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ได้พวกเด็กพวกนั้นนะครับมันแม่งก็ไม่แคร์ด้วยเว้ยเจอกูขโมยเงินก้อนโตไป ไหนดูดิได้เงินเท่าไหร่ โอ้ <laughs> ดูสภาพแบบเด็กแม่งโดนไล่ทุบอ่ะคิดเอาแล้วกัน จากปกติตะกี้นะครับ ไอเด็กพวกนี้แม่งบูลลี่พวกกูชิบหาย อะไรมันจบแล้วมึงโดนกูขโมยมันไปด้วยโอ้ รถรับซื้อของมือสองโอ้พระเจ้านี่มันคูณสาม cash ด้วย กูพลาดไม่ได้เรียบร้อยเต็มเลยเต็มเลยพวกมึงอดได้คูณสาม cash ฮ่าฮ่าผมถามจริงคุณลองคิดสภาพนะเว้ยคือด้านหน้าแบบป้องกันไว้อย่างดีนะครับระเบิดไม่สามารถทำลายอะไรได้เลยแต่หลังบ้านมึงแม่งเปิดโล่งไว้อย่างเงี้ยคือมึงทำเพื่อใครเดี๋ยวเราลองเล่นเป็นเด็กน้อยดูบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มสงสารเด็กน้อยละเด็กน้อยแม่งสู้ไม่ได้ <laughs> เด็กน้อยแม่งสู้ไม่ได้เลยจริงๆให้มัน baby โอ้ แต่ผมเป็น baby ที่มีปืนใหญ่นะเว้ยไหนขอดูของอัปเกรดก่อนโอ้โห เด็กน้อยมันมี minigun โอเคโอเค ผมซื้อ bear trap มาแบบรัวๆเลยดีกว่าเราวางกับดัก ไว้ตรงนี้วางกับดักไว้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันโจรร้ายนี่หว่า กูว่าตะกี้กูเห็นอะไรกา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 หยุดเดี๋ยวนี้นะเจอ minigun กูเนี่ยมันเห็นแล้วอารมณ์เสียว่ะหยุดเดี๋ยวนี้พวกมึง หยุดเดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่งผมใช้ปืนใหญ่ยิงไปข้างบน <laughs> โอเคโจรตายนะครับแต่เพื่อนกูก็ตายด้วยเหมือนกันอะไรเจ้าพวกโจรร้าย <laughs> นี่มันขี้โกงเกินไปเปล่าวะ ดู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 เจ้าพวกแก๊งสไปเดอร์แมนพวกนี้นะครับผมมาอย่างชอบเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะใช้ grappling hook เว้ยยิงไปตรงหน้าต่างตรงนี้ นั่นไง แล้วผมเองก็จะยิงอัด <laughs> พอพอพอผมรู้สึกว่าผมแกล้งคนอื่นมันเกินไปละคือเกมนี้ค่อนข้างที่จะ pay to win นะครับถ้าเกิดคุณซื้อ rocket อันนี้มาจบจบเลยคนอื่นสู้คุณไม่ได้แล้ว one shot kill และมันแม่งโคตรแรงแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะลองเว้ยผมอยากจะลองซื้อเจ็ตดูผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร เอาละ กูหย่อนตรงบ้านกูตรงนี้เลยนะครับ เรียกเครื่องบิน <laughs> โอ้แม่งกระจอกชิบหายนี่หว่า เอาล่ะ ผมเรียกใหม่อีกรอบหนึ่ง เครื่องบินเจ็ต อืมเป็นไงล่ะโคตรกากผมอยากจะลองซื้ออันนี้มาดูนะครับ ผมอยากจะเห็น Scary Larry ครั้งหนึ่งเราจะทำการ raid เว้ย เราจะทำการเรียกพวกมา เพราะว่าตอนนี้ทีมเราเอ่อดูแล้วไม่น่าไหว เราโดนเด็กน้อยนะครับ ดันป้อมหนักมาก เด็กแม่งเต็มบ้านเลย เพราะฉะนั้นเรียก raid มาเดี๋ยวนี้ โอ้พระเจ้า Skibidi bomb bomb yes yes นั่นแหละ เข้าไปในบ้านเลยโอ้ Scary Larry มาแล้วอืมเรียบร้อยจะพวกเด็กหน่อย มันจบแล้วนะมันจบแล้ว โดนคนร้ายบุกบ้าน อืมเจ้าเด็กน้อยจะไปไหนแป๊บนึงคุณหนีก่อนคุณหนีก่อนอู้แม่งขึ้นมาข้างบนไม่ได้ อู้ตายเลย มันจบแล้วเจะพวกเด็กน้อย เออเนี่ยเด็กมันแม่งจะไปกองกันตรงนี้เว้ยซึ่งผมนั้นชอบมากเราจะทำการเอ่อ rampage เขาทีเดียวเลยฮึบยิงปั๊มเรียบร้อย ตายโหงหมด <laughs> เฮ้ยกูพังสำเร็จแล้ว พอพอเลิกมันเหมือนกับว่ากูแม่งมันอยู่คนเดียวคนอื่นแม่งหัวร้อนกับระเบิดที่กูยิง <laughs> ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะเมามันเหมือนกับผมนะครับ อย่าลืมที่จะเติมเอ่อหนึ่งพันห้าร้อย Robux จากเด็กน้อยปกติในเกม คุณจะติดปีกแล้วก็บินได้เป็นเทพทรูเลย คุณจุติใหม่ทันทีนะครับสำหรับเกมเกมนี้